ไป
อ่ะ ไหนเจ้าของรถที่เอารถมา อ่ะไหนดูสวัสดีครับอ่ะดูหน้าเองที่ที่ว่าเวฟลมอยู่ไหน นาน
เกมไหน
อ่านะครับดวงแข็งเป็นรอบที่สามนะครับอืม แล้วครั้งที่สี่จะเป็นยังไงโปรดติดตาม นี่นะครับคันนี้นะครับอ้อเงาะอยู่นี่ของเจ้าฟิว อ้อเงาะ ในที่สุดเจ้าฟิวก็ไม่มีรถใช้นะครับจำเป็นต้องงัด รถคันเก่งออกมานะมา เพื่อมาปรับปรุง บำซ่อมบำรุงเอามารถนี้จอดนานแล้วนะครับไปประมาณจอดประมาณหกเดือน เพราะว่าขับไปไหน เขาบอกว่าเสียงดังใช่ไหมในซอย
มาเป็นขับยาว
เออเพราะว่าศูนย์มันไม่ได้ด้วยเนาะ ก็ยังดูดีนะนี่ทรงยังได้อยู่ อ่ารถคันนี้ครับเข้ามาวันนี้ก็เพื่อเปลี่ยน ปั๊มล่างนะครับ ปั๊มดิส พร้อมกับโอ้อันนี้ล้มหัก พร้อมปั๊มล่าปั๊มบนด้วยนะครับอันนี้ล้มหักเลยใส่กระจกไม่ได้ อู้แต่ละคันนี่ผ่านการล้มมาอย่างโชคโชนเลยเนาะคันนี้
ดูแต่หน้าเจ้าของก็รู้
อ่าวันนี้เดี๋ยวไปชมเจ้าฟิวแบบใกล้ๆนะครับตั้งแต่รถล้มยังไม่เคย
ภาพหล่อๆเลย
ความโลดูไกลๆมันก็ยังโลนิดๆเหมือนเดิมในในนี้
เฟอร์ด็อก
โอ้โหความจริงลึกนะครับตรงนี้วันแรกตกใจเลยนะนี่เลือด แล้วคิดว่าฟันหักด้วยนะวันแรกเนาะ ถ้าฟันหักอย่างเงี้ยปิดซอยฉลองเลยอ๋อไม่ใช่ ปิดซอยสร้างความเสียใจ แล้วไหนขาถลอกตรงไหนวันนั้น เออหายโอ้หายเร็วนะ
หายละมั้งหายเร็วพวกจิ้งจกทุกเกม
นะ ต่อไปขับรถด้วยความระมัดระวังเข้าใจไหมถ้ามีอีกครั้งคงจะไม่รอดว่ะเพราะว่ามันเขาเตือนมาแล้วสามครั้ง เข้าใจไหมอืมอ่ะต่อไปขับด้วยความระมัดระวัง
ก็ พาจูเนียร์ไปด้วยมันอาจจะดู <laughs> จูเนียร์ไปกับพี่หมอ
ฮะฮอจัดการ
นั่นแหละ แน่
อ่านะครับส่วนงานนี้นะครับสามคนนะครับ
เอาแบบเดี่ยวหรือคู่
ช่างสามคนนะครับคันนี้ให้เสร็จนะครับไม่มีการช่วยนะครับ สามคนเท่านั้น
สองคนครับไอ้คนอ้วนๆมันยืนเฉย
สภาพมายังไงก็ต้องยอมรับอย่างนั้น
ใส่เอง
ให้เวลาหนึ่งวันนะครับให้เวลาหนึ่งวันวันนี้
อะไร ไปดูเองว่าจะเอาไหน
เอาเองเลือกเอาปั๊มปั๊มล่างแบบไหนไอ้ฟิวไปเลือกเอา
อ่าผมขี้เกียจลง ออกไปเนี่ย
มันออกให้ให้ออกมาเลย
แล้วปั๊มอยู่ประมาณไหนประมาณนี้เนาะ
บน
เรียบร้อย ไหนยกปั๊มล่างดิยกดิปั๊มล่างเออยก
อ่ะ ว่าไง
ครับ
ไหน เอ็งอยากได้รถอะไรนะ
จะได้ ไอ้สองร้อยสิบ
อ๋อ อ๋อแล้ว บ้านเอ็งมียัง
มีแล้วครับ
ของเอ็งใช่ไหม
ของแม่ครับ
เอาแล้วเอ็งได้ขับไหม
ไม่มีสิทธิ์ได้แตะเลยครับ
แล้วเอ็งจะถ้าได้เตะเอ็งจะเอาไปทำอะไร
เอาไปยกล้อเลยครับ ความฝันของผม
แล้วเอาไปทำทรงอะไร
เอาทำทรงเซ็งเลยครับ ให้แม่ด่าเลย
เออ แล้วเอ็งจะได้ขับรถแม่เอ็งก็ในเมื่อตอนไหน
ผมไปซื้อไปซื้อของไปซื้อชูรส ซื้อรสดี
เออแม่ใช้แล้วพอแม่ใช้เสร็จเอ็งยิ้มว่าจะได้ขับรถแม่
ใช่ครับ
แล้วแม่เอ็งว่าไง
แม่ว่าเอารถตัวเองไปนะ
<laughs> จบเลยเนาะ
ผมแบบ หัวเสียเลยอ่ะ
เออฝันสลาย
แบบอุตส่าห์ยิ้มดีใจว่าจะได้ขับรถแม่อย่างเงี้ย
เออ
แม่ว่าเอารถตัวเองไปนะจบเลย
เออ ตอนแรกแกใช้อุตส่าห์ดีใจเนาะ
ใช่
เออสุดท้ายแกว่า
เอารถตัวเองไป เสียใจเลย
<laughs> ถ้าได้จับวันไหนนะเอ็งจะทำไงถ้าได้จับปุ๊บ
ยกล้อให้คุ้มเลย
นี้ไหม
ยก
เออ
ขนาดนี้
ตั้งแต่หน้าบ้านยันร้านขายของเลย
จริงไหม
<laughs>
ด้วยไอฟิวมันจะเอาขนาดนี้
อะไร
อ๋อกล้อง
เฮ้ย โอ้ ไหนดูพ่อก่อน เฮ้ย
พ่อมีแต่นี้
พ่อเองหล่อกว่านิดนึงว่ะอะไรมานี่ ดูพ่อดีใจแล้วทำยังไงพ่อหล่อกว่าเองมานี่ก่อนดิมานี่ พ่อเองตอนหนุ่มนี่โคตรหล่อเลยนะเองเกือบเองเกือบเท่าพ่อเองแล้ว พูดเล่นเองหล่อกว่าพ่อเองนิดนึง โอ้ช่างหอวันนี้รับงานหนัก โดยเฉพาะสะ ระวังอย่าเบาๆมันกระเด็น โอ้ อะไรนี่หอนี่รุ่นไหนเนี่ย
ปั๊มแปดจุดหนึ่ง
แปดจุดหนึ่งนี้ ร้านมีขายที่ไหนนี่
ที่นี่
มีขายที่ไหน
ที่นี่
ร้านชื่อร้าน
ทอมอเตอร์ประโคนชัย
ครับ
ใส่กระจกแล้วเนี่ย
เออใส่กระจกก็ไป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 
เขาเขาไม่สนใจ
รถไอ้น้ำอ่ะผ่านตำรวจสองสามคันอ่ะ
อ่านะครับวอลโลดำของบันไซนะครับงานนี้
เขามองข้างหน้าเขาก็ไม่จับแล้วมองไปทางข้างหลังโอ้โหดูสูงเลย
เออเขามองหน้าอยู่
เจ้าของเห็นช่างงานวุ่นก็เลย
เออใส่ใส่กระจกเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ไปไหน
แต่ข้างหลังระเบิดระเบิดตูดอ่ะ
ช่วยลงมือนะครับมีส่วนร่วม
ระเบิดท้ายอ่ะเออเนาะหอเนาะ
เออ
ระเบิดท้ายระเบิด
ข้างหลังอะไรก็ไม่รู้
แบบระเบิดท้ายจัดเลยอ่ะไฟลงไฟไฟอะไรออกออกหมดอ่ะ
ตามใส่นี่หน่อยซิใส่ไม่ได้
คือแบบคือน้ำ
อะไร
แบบไอเนี้ย
อ่าฟิวเอาลองขับดูสิขับลองไป
ไอ้ตัวหนึ่งจูที่
ขับลองไปจ่ายเงินแล้วก็ถือว่าจบแล้ว อืมไป <laughs> อ่าโชว์ใหม่สิ โชว์ใหม่ อีกนิดนึงจะได้รู้ว่าโชว์ใหม่เป็นไงเอา
ว้าเจ็บ
อ่ารถ อ่ายกล้อเมื่อกี้ให้หนึ่งร้อยแล้ว
ครับ เอาครับ
เออ อ่าโอเค อืมดูดี ข้างหน้ายางอะไรสองร้อยเนาะ ห้าสิบทับร้อยเนาะอันนี้อะไรหกสิบทับ ทับร้อยนี่ เมื่อกี้ใส่เมื่อกี้ลืมครับ
หกสิบหรือห้าสิบนี่แหละครับ หกสิบหกสิบ
หกสิบเก้าสิบ โอเคสวยงาม ไม่เสียแล้วนี่ ส่งฟรีครับวันนี้ <laughs> อ่าไอ้หนุ่มปังกูเดินทางปลอดภัย โอ้คนแรงประจำหมู่บ้าน